ดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Parts เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทาง Channel YouTube เฟืองท้ายเต็ดนะครับ คอนเทนต์งานวันนี้ก็จะเป็นรถตู้นิสสันเออร์แวน E24 เหมือนเดิมนะครับ ปัญหาที่เจอคือว่า รถคันนี้เดิมทีเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องเบนซิน Z20 นะครับ ทีเนี้ยพอเป็น Z20 เนี่ย เครื่องเป็นเครื่องเบนซินเนี่ยแรงบิดเขาค่อนข้างที่จะน้อยใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็นเครื่องรอบจัดเฟืองท้ายที่ให้มาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะจัด ซึ่งคันนี้ที่เปิดออกมาดูเนี่ยอัตราทดจะจัดถึงอยู่ที่839 หรือหารออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.8 ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอรถ ของคุณลูกค้าเนี่ยเขาไปวางเครื่องใหม่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลใช่ไหมครับ ซึ่งเครื่องที่เขาใช้มาเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง TD27 ถามว่า ความแตกต่างระหว่าง TD27 กับเครื่องเบนซินเนี่ยต่างกันยังไง คือ TD27 เนี่ย เครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ว่าแรงบิดเยอะแต่รอบน้อยครับ ทีนี้เราก็จะมาแก้ปัญหาโดยการใช้เฟืองท้ายเบอร์ที่มันต่ำลง ซึ่งเฟืองท้ายที่เราเลือกใช้วันนี้ก็คือจะใช้เป็นอัตราทด 1148 ของ Skyline นะครับ ซึ่งหารมามันก็จะอยู่ที่อัตราทด 4.3 ครับ ซึ่งกำลังเหมาะสมสำหรับรถเวทประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ดอกจอกที่เราใช้เราก็จะเลือกเป็นดอกจอกที่เป็นของ Limited Slip ครับเนี่ยครับเราก็จะมาดูขั้นตอนการทำงาน ทุกครั้งที่ผมประกอบ ระหว่างบายสีกับเต็ดใช่ไหมครับ ผมจะมีการใส่ น้ำยากันคลายให้ลูกค้าทุกครั้ง เพื่อเป็นการ safety เพราะว่าน็อตพวกนี้จะรับ load ค่อนข้างที่จะสูง รับแรงบิด สูงมาก ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ยโอกาสที่มันจะคลายหรือมันจะอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีสูงครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายสำหรับลูกค้าเวลาที่เขาจะไปหลุดกลางทางอะไรครับ แล้วก็ก่อนจะประกอบผมก็จะมีการทำความสะอาด body อะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ เนี่ยครับประกอบใส่เสื้อดอกจอกพร้อมเฟืองกันอยู่ประมาณนี้ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้อัตราทด 835 ของตรงรุ่นซึ่งของมันแท้ๆก็มี ก็คืออย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ครับ คือ 1 แหละราคาค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ 2 หาสภาพสวยๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอเป็น 1148 เนี่ยเฟืองมันละเอียดเนี่ยโอกาสที่จะหอนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าพอสมควรนะครับ กันนะครับเราก็มาดูกันขั้นตอนทำงาน คอเดหมู การตั้งคอเดหมูเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ บางทีตึงไปลูกปืนก็จะไหม้นะครับ หรือถ้าหย่อนไปเนี่ย เดหมูมันก็จะมีการสะบัดได้พอมันสะบัดได้มันก็จะมางัดกินเฟืองบายศรีทำให้เกิดอาการหอนนะครับ แล้วก็เราก็จะมาตั้งระยะ backlash ความชิดความห่าง ก็ไม่มีปัญหาครับพวกนี้ชิมแล้วก็มีตัวเลขในใจเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมายเพราะว่ารถพวกนี้ผมก็ทำกันอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จออกไปลองวิ่งก็เหมือนเดิมครับโอเคจบ happy บางเจ้าของรถก็โอเคพอใจ ทั้งเรื่อง traction รถการอาการเกาะถนนของรถที่ดีขึ้นเพราะซึ่งเราใช้ limited เพิ่มเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็ทั้งในเรื่องของอาการอัตราทดวิ่งที่ว่าลากยาวขึ้นอะไรขึ้นเครื่องก็ไม่ลั่นไม่อะไรเหมือนเดิมก็โอเคกลับบ้าน happy ยิ้มกลับบ้านได้บางก็ถูกอกถูกใจ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับ ที่มาอุดหนุนกันนะครับซึ่งลูกค้าท่านนี้เดินทางมาจากบางกะปินะครับก็ทากาวเรียบร้อย น้ำมันที่ใช้ผมก็จะใช้เป็นน้ำมัน เป็นของวาโวลีนสำหรับ Limited Slip โดยเฉพาะนะครับซึ่งเบอร์ที่ใช้ผมก็จะใช้เป็นเบอร์ 85W140 นะครับให้ข้นกว่า standard นิดนึงเพราะว่าความร้อนสะสม ของเฟืองท้ายเต้นเนี่ยจะสูงกว่าเฟืองท้าย แบบธรรมดา อย่างที่เคยเล่าให้คลิปฟังก่อนหน้านี้ว่า ทำไมมันถึงร้อนกว่าก็เพราะว่าการเสียดสีของ Limited เนี่ยเวลามันเสียดสีกันมันก็จะเกิดความร้อนทำให้ร้อนขึ้นพอเราใช้น้ำมันเบอร์ 90 เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นใสกว่าปกติพอมันใสมากๆปุ๊บซับ มันก็จะ ซับเสียงอาการหอนไม่อยู่เสียงก็จะหอนตามมามันก็เป็นทริคเล็กทริคน้อยที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์อะไรใครจะใช้ตามก็ยินดีนะครับไม่ได้เป็นของหวงห้ามอะไร เอามาบอกเป็นวิทยาทานกัน ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
กดไลค์ กดแชร์คล้ายให้ธันวาครับกดเป็นครับบาย